ไปกางเต็นท์แช่น้ำแร่ต้มไข่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางกันค่ะ เราเดินทางมาถึงอุทยานก็ใกล้ปิดแล้วค่ะ ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ 40 บาท เด็กคนละ 20 บาท รถมอเตอร์ไซค์คันละ 20 บาท รถยนต์คันละ 30 บาทค่ะ เรานำเต็นท์มากางเอง ก็จะมีค่าบริการลานกางเต็นท์คนละ 30 บาทค่ะ ช่วงที่เรามาเป็นช่วงหน้าฝน ปกตินักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์กันเยอะมากในช่วงหน้าหนาว วันนี้เหลือเรามากางอยู่เต็นท์เดียวก็จะแอบเหงาหน่อยๆ ตื่นเช้ามาก็ไปเดินเล่นชมน้ำพุร้อนกันค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลย มีแสงส่องลงมากระทบกับบ่อน้ำร้อน คล้ายมีไอหมอกปกคลุม สวยมากๆเลยค่ะ พอสายๆก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยถือไข่มาแช่น้ำร้อนกัน ในอุทยานก็จะมีทั้งไข่ไก่และไข่นกกระทาให้เราได้เลือกซื้อกันด้วยนะคะ ราคาก็จะแบ่งตามนี้เลย ตะกร้าเล็กราคา 20 บาท ตะกร้ากลางราคา 50 บาท และตะกร้าใหญ่ราคา 100 บาทค่ะ ซึ่งน้ำแร่จะมีอุณหภูมิเฉลี่ย 73 องศาเซลเซียส นิยมแช่นานประมาณ 17 นาที ไข่แดงก็จะแข็งมีรสชาติมันอร่อย ส่วนไข่ขาวจะเหลวแบบไข่ออนเซ็น เป็นเมนูไข่น้ำแร่ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ และภายในอุทยานยังมีบ่อน้ำแร่สำหรับอาบแบบรวมและส่วนตัว ช่วยบำบัดความเหนื่อยล้าของร่างกายได้ดีเลยทีเดียว ไม่ไกลจากน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนก็ยังมีน้ำตกแจ้ซ้อนอีกด้วย เป็นน้ำตกที่กำเนิดจากลำน้ำแม่มอน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ซึ่งมีทั้งหมด 6 ชั้น อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 1 กิโลเมตร ระหว่างทางเดินไปจนถึงน้ำตกรู้สึกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากๆ ไว้มาเที่ยวลำปางกันเยอะๆนะคะ